เอาทีนี้ไปดูเรื่องของการแบ่งปันการให้ความช่วยเหลือนะคะสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะทางภาคเอกชนเองนะคะเขาก็ส่งมอบความช่วยเหลืออย่างเช่นเครือ CP CPF นะคะเขาก็ผนึกกำลังกับพันธมิตรค่ะส่งมอบข้าวกล่องครัวปันอิ่ม
ครับ
2 ล้านกล่องด้วยกันนะคะ ไปช่วยชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครล่าสุดเขาไปกันที่เขตพระนครค่ะไปติดตามจากรายงานค่ะ
ฮะ เชิญครับ
ประชาชนในชุมชนเขตพระนครรวมถึงกลุ่มผู้ยากไร้ต่างต่อแถวยืนรอรับอาหารกล่องและหน้ากากอนามัยในโครงการครัวปันอิ่มร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด -19 จากบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารหรือ CPF และพันธมิตร สำหรับการส่งต่อน้ำใจครั้งนี้ประชาชนที่มารอรับข้าวกล่องต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกดีใจที่คนไทยไม่ทอดทิ้งกันโดยเฉพาะสถานการณ์โควิดที่ยังแพร่ระบาดอยู่ในตอนนี้ทำให้บางคนตกงานไม่มีเงินซื้ออาหารมาประทังชีวิต
โอ้มันลำบากมากเลยนะ ไม่มีกินอ่ะงานก็ไม่มีใช่ไหม ก็ต้องมาหาอย่างเงี้ยนะไม่หาเงี้ยเอาไปที่ไหนอ่ะใช่ไหมแล้วคนโอ้โหไม่มีที่อื่นก็มาที่นี่แห่งเดียว นะครับผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นพันเลยนะเนี่ยไม่น้อยนะ ช่วยได้เยอะครับผม
ก็ดีก็ว่าดีนะครับที่มาช่วยแจกจ่ายของให้เขาเพราะบางคนเขาไม่มีจริงๆครับเขาไม่มีกินเลยนะเขามานอนรอนั่งรอบางคนก็ ไม่ได้บางวันก็ได้มาแล้วแต่ครับแต่บางคนก็ตกงาน บางคนก็ออกจากบ้านบางคนก็โดนไล่ออกจากบ้านอะไรแบบเนี้ย เขาไล่ผมฟังนะคนที่มาเนี่ยบางทีเข้าบ้านไม่ได้ญาติพี่น้องไม่ต้อนรับคือเหมือนออกมาข้างนอกแล้วเขาไม่ให้เข้าบ้านบางคนเขาก็ไม่มีแมสนะบางคนให้เป็นห่อมาบางที5-6 อันเขาก็ใช้วันเดียวหมดบางทีดึงมันก็ขาดแมสพวกนี้มันขาดง่ายเพราะว่ามันติดกาวนิดเดียว
การช่วยเหลือส่งมอบอาหารกล่องอุ่นร้อนพร้อมหน้ากากอนามัยให้กับชุมชนและคนยากไร้ในเขตพระนครครั้งนี้มีผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตพระนครเป็นผู้รับมอบจากตัวแทนเครือ CP CPF
ต้องขอบคุณนะครับทาง CP แล้วก็ CPF พร้อมทั้ง พันธมิตรนะครับที่ได้ นำสิ่งของเนี่ยมา มอบให้กับคนที่ประสบความเดือดร้อนจริงๆจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่อยู่ชุมชนพี่น้องคนไร้บ้านคนไร้ที่พึ่งที่อยู่บริเวณนี้นะครับเป้าหมายที่เรามอบให้วันนี้นะครับ 1,500 ชุดเนี่ยนอกจากจะเป็นพี่น้องที่เป็นคนไร้ที่พึ่งที่นี่ คนไร้บ้านที่นี่นะฮะอีกส่วนหนึ่งเราก็จะไปลงที่ชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อนฮะก็คืออย่างเช่นชุมชนบ้านพานถม ชุมชนวัดใหม่อมตะรส แล้วก็ชุมชนวัดอินทรวิหารนะฮะอีกส่วนหนึ่งก็เราจะนำไปมอบให้กับศูนย์พักคอย ซึ่งเป็นที่พักของคนที่ติดเชื้อเป็นผู้ป่วยสีเขียว หรือว่าสีเหลืองอ่อนๆเนี่ยอยู่ที่วัดอินทรวิหารนะก็ต้องขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งสำหรับ CP แล้วก็ CPF พร้อมทั้งเครือข่ายนะครับที่นำสิ่งของมามอบให้กับผู้ประสบความเดือดร้อนในวันนี้ครับ
โครงการครัวปันอิ่มร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด -19 เป็นการผนึกกำลังระหว่างเครือเจริญโภคภัณฑ์ร่วมกับพันธมิตรกว่า 100 องค์กร ส่งมอบข้าวกล่องอุ่นร้อนพร้อมรับประทานจำนวน 2 ล้านกล่องประกอบด้วย 1 ล้านกล่องแรกมาจากร้านอาหารรายย่อยในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและอีก 1 ล้านกล่องมาจาก CPF เป็นอาหารที่ปรุงใหม่สุกสะอาดถูกสุขอนามัยมีเมนูที่หลากหลาย โดยการแจกจ่ายจะผนึกกำลังกับเครือข่ายจิตอาสามูลนิธิและหน่วยงานพันธมิตรที่จะมีการรับอาหารไปกระจายสู่ชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ที่ขาดรายได้ว่างงานกลุ่มเปราะบางรวมถึงผู้ที่กักตัวดูอาการและผู้ที่รักษาตัวอยู่ที่บ้านหรือ Home Isolation ในชุมชนต่างๆตลอดจนช่วยอุดหนุนธุรกิจร้านอาหารรายย่อยในกรุงเทพให้มีรายได้ในสถานการณ์แบบนี้